สบายดีทุกๆท่านทุกๆคนตอนนี้ Sisouphan ก็อยู่บริเวณสามแยก จุดเขตแดนสามบ้านเนาะก็คือเบื้องนั้นจะออกไปทางหนองบึกไปทางตันไม้ ทางสี่ร้อยห้าสิบปีไปออกไปทางดงโดกคนนั้นเนาะ แล้วก็ทางเบื้องนี้จะเป็นทางเส้นทางขึ้นไปทางหนองบัวทอง แล้วก็ ไปเบื้องนั้นจะ ออกไปทางบ้านดงนาโซก กับมื้อนี้ ก็ถือโอกาส มื้อนี้เป็นมื้อพักเนาะวันเสาร์ ก็มื้อนี้จะมารีวิว บ้านดงนาโซก ก็ มีเซียวเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นไปเรียนอยู่อเมริกานี่แต่น้อยเซียวของ Sisouphan เอง เพิ่นอยากเบิ่ง บ้านเกิดเพิ่นว่าซั่น ไปโดนละประมาณ สิบสาวกว่าปีแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้มายามบ้านก็มาเจอช่วงโควิดนี่แหละเพิ่นบ่ได้มายาม ก็เพิ่นขอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเพิ่นอยาก เห็น ตามถนนหนทางบ้านเฮือน อยู่เขตบ้านดงนาโซกนี่ เดี๋ยว Sisouphan มื้อนี้ก็ จะพา ทุกท่านไปเบิ่งไปชมอยู่ แต่ละเส้นทางของบ้านดงนาโซกนี่พร้อมๆก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะเป็นอะไร
ก็ตอนนี้พวกเราก็เข้าเขตบ้านດົງນາໂຊກแล้ว อยู่ทางข้างเบื้องขวาของพวกเรานี่ก็ เป็นร้านเฝอเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นร้านอาหารสบายดีเวียงจันทน์ ก็เป็นร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งเนาะที่ผู้คนมัก มากินดื่มกันเป็นประจำ แล้วก็มีความหนาแน่น ตอนนี้เพิ่นก็ เปิดแล้ว เปิดให้บริการแล้ว ท่านใดอยากมา กินมาชมมาลองมาดื่มเบิ่งก็มาได้เนาะ อยู่ร้านอาหารสบายดีเวียงจันทน์ อยู่บ้านດົງນາໂຊກนี่เอง และอยู่ทางข้างเบื้องขวาที่ผ่านมานี่ก็เป็น วัดเนาะ ก็เป็นวัดจอมไตรนั่นเอง บ้านດົງນາໂຊກนี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่ง เป็นบ้านใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นบ้านพัฒนาแล้ว และขึ้นกับเมืองศรีโคตรตะบอง นครหลวงเวียงจันทน์ ก็เป็นบ้านหนึ่งที่นอนอยู่ในเขตตัวเมือง บ้านດົງນາໂຊກนี่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเนาะ ก็มีการพัฒนาขึ้นหลายแล้ว บ่ว่าจะเป็นเรือนชานบ้านช่อง และก็ตามถนนหนทาง ที่พวกเราเห็นอยู่นี่ แต่ก่อนกี้ในประมาณปีสอง หลังปีสองพันห้าลงไปนี่เส้นทางนี้แม่นจะเป่เพมีขุมมีนั่นหลาย ที่สุด ก็ไปมาหาสู่กันก็ค่อนข้างจะยาก ก็บ่แม่นแต่เส้นทางอยู่เขตบ้านດົງນາໂຊກนี่เนาะ เพราะว่ามันเส้นนี้มันก็ยาวไป ฮอดบ้านโพนคำ บ้านหนองบัวทอง มันก็ เป็นเส้นทางที่เป่เพหลายแต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมีการพัฒนา มีการ ซ่อมแปลงมีหยังตามที่เราเห็นเนาะ เป็นหนทางลาดยางงาม และก็ตามซอกซอยร่อมเรือนก็ เริ่มมีการปู คอนกรีตหลายพอสมควรแล้วตอนนี้ เดี๋ยว Sisouphan จะเลี้ยวเข้าฮ่อมแปด ก็เป็นฮ่อมบ้านของเสี่ยวของ Sisouphan ที่ Sisouphan เว้าอยู่ต้นคลิปเนาะ ก็เป็นเสี่ยวของ Sisouphan เรียนกันมาตั้งแต่มัธยมพู้นแหละ ก็จากกันแต่ช่วง มสาม เพิ่นไปเรียนอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็คืออยู่ประเทศอเมริกาเนาะ ก็เพิ่นบ่ค่อยได้มา ก็มื้อนี้จะพาเข้าฮ่อมบ้านเพิ่นก็ให้ถ่ายบรรยากาศแถวนี้ให้ได้เบิ่งนำกันหมดทุกท่านทุกๆคนเนาะ เส้นทางซอกซอยอยู่เขตบ้านดงนาโชคนี่ค่อนข้างจะหลายเนาะ ก็แต่ละซอยก็จะสอดกันไปมา ก็ Sisouphan จะบ่ได้ถ่ายหมดทุกฮ่อมทุกมุมให้ได้เบิ่งเด้อ ก็จะถ่ายแต่ช่วงบางซอยให้เบิ่งกัน เอ่อ ซอยก็จะมีทั้งคอนกรีตแหน่ แล้วก็ทางดินแดงแหน่เนาะ ก็เพิ่นยังบ่ได้ปูคอนกรีตเทื่อ แต่ในอนาคตข้างหน้าก็เพิ่นอาจจะปูคอนกรีตแบบนี้หมดแล้วทุกซอกทุกมุม ก็เส้นทางก่อนสิปูคอนกรีตได้ก็ใช้งบประมาณมหาศาลหลายเติบ ก็สิได้เส้นทางแบบนี้ขึ้นมาเนาะ และเขตนี้จะขึ้นกับบ้านดงนาโชคเหนือเด้อ ส่วนดงนาโชคใต้นั้นแม่นจุดเริ่มต้นที่เราขี่รถออกมาพู้นเนาะ เดี๋ยว Sisouphan ไปฮอดจุดเขตแดนจะบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ว่าเขตแดนบ้านดงนาโชคใต้และดงนาโชคเหนืออยู่จุดใด และทางหน้านี่ก็เป็นวัดโชคไช อยู่ดงนาโชคนี่จะมีวัดสองวัดเนาะ ก็คือวัดจอมไตที่เรากายมานั้น แล้วก็วัดโชคไชตัวนี้ นอกจากนี้แล้วอยู่บ้านดงนาโชคก็ยังมีร้านข้าวเปียก ร้านเฝอ หลายๆร้านที่มีชื่อเสียงพอสมควรเนาะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วก็เคยมากินมาชิมเบิ่งอยู่แล้ว ก็คือร้านเฝอตู้เบ้าเนาะ ก็เสิร์ชอยู่ใน Google ก็จะขึ้นมาเลย ก็ร้านอยู่ทางข้างของพวกเราเนี่ยก็ร้านบ่ได้ใหญ่ เป็นร้านเก่าร้านแก่แต่ใดมาเนาะ ก็อยู่เขตบ้านดงนาโชคน่าจะรู้หมด เฝอเพิ่นจะมีเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ จะรสชาติจะแซ่บ Sisouphan ก็กินมาตั้งแต่น้อยพู้นแหละ และร้านที่สองก็คือร้านข้าวเปียกและเฝอตู้เกตเนาะ ก็อยู่บ่ได้ไกลจากร้านเฝอตู้เบ้านี้เท่าใด แล้วก็ร้านที่สามก็คือร้านข้าวเปียกตู้คอนเนาะ หรือว่าข้าวเปียกเปื้อน ก็บ่ได้เปื้อนนะ เป็นชื่อแต่กี้แต่ใดมาเนาะ เพียงแต่ชื่อเท่านั้น แต่สะอาดเดะ ไผอยากชิมเบิ่งก็มาถามคนอยู่บ้านดงนาโชคนี่จะรู้หมดเนาะ สามร้านที่ Sisouphan เว้ามา ก็นอกจากนี้ก็ยังมีหลายๆร้านแล้วก็หลายอย่างเนาะ อยู่ดงนาโชคนี่ แต่สิบ่ได้เว้าไปหมด ก็สิเว้าหลักๆแต่สามร้านนี้ก่อน ก็ร้านข้าวเปียกเฝอตู้เกตก็อยู่ทางก้ำเบื้องซ้ายนี่เนาะ ก็ผ้าบังอยู่ เพิ่นอาจจะขายหมดละ ร้านตู้เบ้านี่ก็เพิ่นขายจะหมดไป ก็เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดหมดมื้ออีก จะเฮ็ดช่วงเช้าฮอดช่วงบ่ายประมาณหนึ่งโมงสองโมงก็หมดแล้วเพิ่นเฮ็ด ถ้าไผอยากกินก็มาไวหน่อยหนึ่งเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งเขตแดนของบ้านดงนาโศกใต้ แม่นจะอยู่ก้ำเบื้องซ้ายเด้อทุกท่าน แล้วก็อยู่ก้ำเบื้องขวาแม่นจะขึ้นกับบ้านดงนาโศกเหนือ จะเอาทางนี้เป็นแดนเลยสองบ้าน บ้านใต้กับบ้านเหนือเนาะ ก็อยู่ทางนี้ก็ยังจะเป็นเส้นทางดินแดงอยู่ แม่นคอนกรีตเพิ่นก็ปูมาคือกัน จะปูมาฮอดแต่เขตหน้าวัดนี่อยู่ แต่อนาคตไปเพิ่นก็จะปูไปหมดแหละ เส้นทางตัวนี้เนาะก็จะสอดออกเส้นทางหลักตัวใหญ่ที่พวกเราขี่มาตอนเริ่มต้นเนาะ ตอนที่พวกเราเลี้ยวเข้าไปฮ่อมแปดนั้น และหลังจากเราขี่ออกจากเส้นทางตัวใหญ่นี้เนาะ Sisouphan ก็จะพาทุกท่านไปเบิ่งอีกฮ่อมหนึ่งก็คือฮ่อมซอยเศรษฐีเนาะ ก็มีประวัติความเป็นมาคือกัน แต่ Sisouphan ก็บ่ได้รู้ประวัติทั้งหมดเนาะ ก็รู้เพียงน้อยเดียว บ่อนนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าเขตบ่อนสามแยกบ้านดงนาโชคเด้อ ตอนนี้ก็ขี่รถมาฮอดเขตสี่แยกเนาะ สี่แยกไฟแดงตัวนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าสี่แยกไฟแดงดงนาโชค ก็ทางนี้ยังเป็นดงนาโชคใต้อยู่ ก็มีตึกอาคาร ตึกอพาร์ตเมนต์ ตึกโรงแรมก็มีหลายอยู่บ้านดงเนาะ และบ้านดงนาโชคนี่ยังตั้งอยู่ใกล้กับจุดสำคัญหลายๆจุดหลายๆสถานที่ เช่นว่าอยู่เขตเจ้าฟ้างุ่ม อยู่สวนเจ้าอนุวงศ์ แล้วก็วัดองค์ตื้อ วัดอินแปง มีหยังต่างๆ วัดศรีสะเกษก็บ่ได้ไกลห่างจากบ้านดงนี่พอเท่าใด อยู่สนามบินก็มีได้ สองสามกิโลเมตร ແລະຢູ່ເຂດເຈົ້າຟ້າງຸ່ມກໍຈະປະມານ ຫົກເຈັດ กิโล เขตບ້ານດົງນາໂຊກກໍຈະຮອດພຽງຢູ່ຕຶກທາງໜ້າຂອງພວກເຮົາເນາະ ຂຶ້นไปก็จะเป็นเขตหนองด้วง แต่ตอนนี้ก็เฮาขี่มาฮอดซอยที่ Sisouphan เว้าเอิ้นซอยเศรษฐีเนาะ ก็ซอยนี้ตามประวัติที่ Sisouphan ถามผู้รู้มาก็คร่าวๆก็แต่กี้จะมีเฒ่าแก่ใจบุญบ่ผู้หนึ่ง เพิ่นได้ตั้งเรือนตั้งศาลให้คนอยู่เนาะหลายๆหลัง แต่สำหรับวันนี้ก็เป็นผู้ที่มีใจบุญเนาะ ก็เป็นเศรษฐีใจบุญว่าซั่นซะ และอยู่เบื้องขวานี่ก็จะเป็นทุ่งนานะ เดี๋ยวนี้ก็มีเรือนเกิดขึ้นมาหลายแล้ว ทุ่งนาก็เกือบจะบ่มีแล้วตอนนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลองน้ำไหลผ่าน ตั้งแต่เขตจะเป็นเขตแดนเลยคลองน้ำนั้น ยับขึ้นไปก็จะเป็นทางหนองด้วง แล้วก็ทางเบื้องนี้ก็จะเป็นบ้านดงนาโซกของพวกเรานี่เอง ก็ทางหน้านี่ก็ยังมีอีกหลายๆหอมที่มันสอดกันไปทางใหญ่ก็เส้นทางถ้าขี่ขึ้นชื่อไปก็จะออกทางวัดจอมไตร ออกเขตสี่แยกที่พวกเราเริ่มต้นมานะ แต่ Sisouphan จะเข้าหอมตัวนี้เนาะ หอมนี้จะขึ้นเป็นหอมเจ็ดอยู่ทางบ้านดงนาโชคใต้ ก็เส้นทางคอนกรีตก็แบบนี้แหละ ทุกทางก็ยังเป็นบางจุดบางจุดไป คอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ ก็ในอนาคตหน้าก็จะเป็นคอนกรีตหมดคือแบบ Sisouphan เว้าแหละ ก็ใกล้จะออกไปทางใหญ่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับบรรยากาศอยู่เขตบ้านดงนาโชค ก็เฮ็ดให้ตามคำขอแล้วเด้อ เสี่ยวบ๊อบเพิ่นขอมา ก็ให้ทุกท่านได้เบิ่งนำกัน ก็จะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกคนไปติดตามช่อง YouTube ของ Sisouphan เด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน สบายดี